ในโลกของยานยนต์นั้นมีเพียงไม่กี่ครั้งที่เราจะได้เห็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่ รถยนต์ แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของศิลปะความฝันและตำนานที่มีชีวิตจริง บูกัตติ ชีรอนคือหนึ่งในนั้นเมื่อคุณมองมันคุณไม่ได้เห็นเพียงเครื่องจักรที่เอาไว้พาคุณจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่คุณกำลังเห็นการรวมกันของความทะเยอทะยานอันไร้ขอบเขต การออกแบบที่เกินกว่าความงามและวิศวกรรมที่พยายามผลักดันขีดจำกัดของมนุษย์ รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความเร็ว ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความหรูหราแต่มันคือผลงานชิ้นเอกที่มีชีวิต เป็นความฝันที่ถูกหล่อหลอมขึ้นมาบนท้องถนน เรื่องราวของชีรอนเริ่มต้นจากมรดกทางยานยนต์อันยิ่งใหญ่ บูกัตติในประวัติศาสตร์นั้นคือแบรนด์ที่ถูกสร้างขึ้นบนรากฐานของความประณีต ความพิถีพิถันและความสง่างามผลงานของเอตอโตเรบูกัตติในยุคแรกๆ คือการผสมผสานระหว่างความงดงามและสมรรถนะทางเทคนิคที่ไร้ข้อกังขา หลังจากที่เวรอนเคยสร้างปรากฏการณ์ความเร็วระดับโลกจนทั้งโลกต้องตะลึง บูกัตติก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น พวกเขาต้องการสร้างสิ่งใหม่ที่ไม่เพียงแต่แรงกว่า แต่ยังสง่างามกว่าและล้ำค่ากว่า จนชีรอนได้ถือกำเนิดขึ้นมา ทันทีที่สายตาของคุณได้สบเข้ากับบูกัตติ ชีรอนสิ่งแรกที่คุณสัมผัสได้คือสัดส่วนอันทรงพลัง ตัวถังที่กว้างบึกบึนและโค้งเว้าดังประติมากรรมตัวรถด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าทรงเกือกม้าอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ใครเห็นก็รู้ทันทีว่านี่คือบูกัตติ ด้านข้างเส้นสายไหลลื่นราวกับโลหะเหลว ทุกส่วนถูกออกแบบเพื่อแหวกอากาศและกดตัวรถให้อยู่แนบพื้น ในขณะที่ด้านหลังนั้นโดดเด่นด้วยเส้นไฟเลดที่ทอดยาวเต็มความกว้างราวกับแสงแห่งอนาคต และท่อไอเสียขนาดใหญ่สี่ท่อที่ซ่อนพลังอันเกรี้ยวกราดเอาไว้ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารความประทับใจยังคงดำเนินต่อไปภายในชีรอนเป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความทันสมัยแบบมินิมอล ทุกสิ่งถูกจัดวางอย่างเรียบง่าย ไม่มีหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ที่ดูเกะกะ แต่กลับมีมาตรวัดความเร็วแบบอนาล็อกตรงกลางราวกับเป็นการประกาศว่าความเร็วแท้จริงนั้นไม่จำเป็นต้องโอ้อวด วัสดุทุกชิ้นส่วนถูกเลือกสรรมาอย่างดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้เกรดสูงที่หุ้มเบาะและพวงมาลัย อลูมิเนียมที่ถูกเจียระไนจนสมบูรณ์แบบ หรือคาร์บอนไฟเบอร์ที่ทั้งสวยงามและเบา ทุกสัมผัสภายในคือการบ่งบอกว่าคุณกำลังนั่งอยู่ในรถที่เหนือกว่าทุกคันบนโลก หัวใจสำคัญของชีรอนอยู่ที่เครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบหก ขนาด แปดจุดศูนย์ ลิตรพร้อมเทอร์โบชาร์จ สี่ ลูกเครื่องยนต์นี้สามารถผลิตกำลังได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้าตัวเลขที่เหนือกว่าซูเปอร์คาร์ส่วนใหญ่เกือบเท่าตัว เมื่อเท้าของคุณเหยียบคันเร่งเสียงคำรามก้องสะท้อนออกมาเหมือนสัตว์ร้ายที่ถูกปลดปล่อย ทุกแรงกดดันจะถูกส่งผ่านไปยังร่างกายของคุณอย่างฉับพลัน จนคุณรู้สึกได้ว่าคุณกำลังท้าทายกฎแรงโน้มถ่วง การเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาไม่ถึง สองจุดห้า วินาที และความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่หากปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของมันอาจไปได้ไกลกว่านั้นอีกมาก แต่สิ่งที่ทำให้ชีรอนน่าทึ่งไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขความแรง มันคือการผสมผสานระหว่างความเร็วระดับโลกกับความสบายในการขับขี่ แม้ว่าจะมีพลังอันมหาศาลแต่รถคันนี้สามารถขับช้าๆในเมืองได้อย่างหรูหราเหมือนรถเก๋งระดับไฮเอนด์ระบบกันสะเทือนที่ปรับได้ทำให้คุณเลือกได้ว่าจะเน้นความนุ่มนวลหรือความสปอร์ต ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทำงานอย่างมั่นคง มอบความเชื่อมั่นแม้ในเวลาที่คุณใช้ความเร็วสูงสุด การบังคับเลี้ยวแม่นยำและมั่นคงจนคุณสามารถขับทางไกลได้โดยไม่รู้สึกเหนื่อย นี่คือความสมดุลระหว่างปีศาจความเร็วและสุภาพบุรุษผู้หรูหรา อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีรอนมีคุณค่ามากขึ้นคือความหายากและความพิเศษ บูกัตติไม่ได้ผลิตรถคันนี้ออกมาเป็นจำนวนมาก ทุกคันถูกสร้างด้วยมืออย่างประณีตดุจงานศิลป์ และทุกคันสามารถปรับแต่งได้ตามใจเจ้าของ ตั้งแต่สีภายนอกวัสดุภายในไปจนถึงรายละเอียดเล็กที่สุดทำให้ไม่มีชีรอนคันใดที่เหมือนกันอย่างสมบูรณ์ เจ้าของรถแต่ละคนไม่เพียงได้ครอบครองยานยนต์ที่ทรงพลังที่สุด แต่ยังได้ครอบครองงานศิลปะที่สะท้อนตัวตนของพวกเขาเอง เบื้องหลังความงามทั้งหมดนี้คือเทคโนโลยีที่เหนือชั้น ระบบระบายความร้อนของชีรอนมีหม้อน้ำมากกว่า สิบ ชุดเพื่อจัดการกับความร้อนมหาศาลจากเครื่องยนต์ ระบบเบรกเป็นคาร์บอนเซรามิกขนาดใหญ่ที่สามารถหยุดรถจากความเร็วสูงได้โดยไม่เกิดการล้า ระบบแอโรไดนามิกแบบ active ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะและความปลอดภัย แม้แต่ยางที่ใช้ก็ถูกออกแบบโดยเฉพาะเพื่อรองรับแรงดันอันมหาศาลที่เกิดขึ้นเมื่อรถวิ่งด้วยความเร็วเกินกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกชิ้นส่วนในชีรอนคือผลลัพธ์ของวิทยาศาสตร์และความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัด บูกัตติ ชีรอนจึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักร แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การแสวงหาความสมบูรณ์แบบ มันพิสูจน์ให้เห็นว่ามนุษย์สามารถสร้างสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นจริงได้ แม้ว่าจะไม่มีใครจำเป็นต้องใช้รถที่วิ่งเร็วกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่การที่มันมีอยู่ก็เพียงพอที่จะบอกเราว่า ความฝันและความพยายามของมนุษย์ไม่มีขีดจำกัด ชีรอนยังกลายเป็นวัฒนธรรมในตัวมันเอง มันปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เกมเพลงและสื่อแทบทุกชนิดในฐานะสัญลักษณ์ของความสำเร็จสูงสุด ความเร็วและความหรูหราเด็กๆติดโปสเตอร์ของมันบนผนังห้องนักสะสมต่างแสวงหามาเก็บไว้ในคอลเลกชัน และผู้ที่ได้มีโอกาสขับหรือแม้แต่แค่เห็นมันเพียงครั้งเดียวก็จะไม่มีวันลืม รถคันนี้คือแรงบันดาลใจมันคือความฝันบนล้อที่ส่องประกายให้คนทั้งโลก เสียงเครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบหก ที่คำรามดังก้องคือซิมโฟนีของพลัง เสียงทุ้มต่ำค่อยๆพุ่งสูงขึ้นจนกลายเป็นเสียงคำรามที่สะเทือนอากาศ การเร่งความเร็วทำให้คุณเหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่มิติใหม่ ทุกสัมผัสของวัสดุภายในห้องโดยสารย้ำเตือนว่าคุณไม่ได้อยู่ในรถธรรมดา แต่คุณกำลังนั่งอยู่ในตำนาน สุดท้ายแล้วบูกัตติ ชีรอนคือสิ่งที่เหนือกว่าตัวเลขหรือตัวชี้วัดใด ๆ มันคือปรัชญาแห่งความทะเยอทะยาน มันคือการพิสูจน์ว่า ความสมบูรณ์แบบ อาจไม่มีจริงแต่การพยายามไล่ตามความสมบูรณ์แบบนั้นสามารถสร้างสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดได้ และนั่นก็คือชีรอนมันคือบทกวีที่เขียนขึ้นด้วยเหล็ก เครื่องยนต์และไฟมันคือความฝันที่วิ่งอยู่บนถนนจริง แอลมันคือเครื่องเตือนใจว่ามนุษย์สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้หากเราไม่หยุดที่จะฝัน